สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพามาทำ เกสรดอกไม้จันทร์แบบ สี่ สี่แฉกแบบนี้ง่ายๆนะคะ เกสรแบบนี้ ทำทำแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของหน่อยก็จะมี ไม้เสียบลูกชิ้น ขนาดหกนิ้วค่ะ แล้วก็ หนวดจันทร์ หนวดจันทร์แบบนี้นะคะ เอามาตัด เอามาตัดแบ่งเป็น ท่อนๆแบบนี้ค่ะ นี่ ตัดเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกาว ก็มี กลีบ กลีบดอกไม้จันทร์ นะคะ ชัดไหมคะ กลีบดอกไม้จันทร์นะคะ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นำกลีบดอกไม้จันทร์มา กลีบดอกไม้จันทร์ก็จะมีเป็น ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาแบ่งอ่าเอามาสักประมาณ ลืมไปมีกรรไกรด้วยค่ะกรรไกร กาว กรรไกร กรรไกรหน่อยจะใช้กรรไกรแบบ แบบนี้นะคะเรียกกรรไกร หรือใครไม่มีกรรไกรแบบนี้ก็ใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้นะคะ หนูใช้แบบนี้นะคะมันก็จะดู เป็นแฉกๆสวยๆดีแล้วก็มาแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง กลีบออกมาจันแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัด นี่ก็จะได้เป็นสองแล้วนะคะแล้วก็แบ่งอีกค่ะ สองก็แบ่งแบบนี้นะคะกะเอาเลยค่ะไม่ต้องคิดมาก นี่ ก็จะเป็นสี่ สี่แฉกแบบนี้แล้วนะคะ ก็ ขี้ออก ออกมา แบบนี้ ก็เอาไม้แตะ กาวนิดนึงนะคะ ไม้แตะกาวนิดนึงแล้วก็มาหนวดจันทร์มันจะมีเป็น เป็นแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วก็เอากาวแตะไปตรงนี้ตรง แล้วก็พัน หนวดจันทร์มันจะติดไม้ดีอยู่นะคะ ติดกาวแล้วก็จะแน่นอยู่ ไม่หลุดนะคะ กาว กาวรอให้แห้งสักนิดนึง แล้วก็เอา กลีบดอกที่เราตัดไว้แบบนี้นะคะ มาวางมาทากาว ทากาวให้ทั่ว นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วางเลยทำแบบง่ายๆค่ะไม่ต้องยาก แล้วเราค่อยมาแต่ง กลีบทีหลังนี่ค่ะ ไม่ต้องทำหลาย ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนก็มันจะยากไป ต้องมาเอาท่อเสียบเหมือน วิธีเก่า อันนี้ก็จะเสร็จเลย ไม่ต้องมาทำ ติดเอาไว้ แล้วเราก็มาจับแต่งเอาทีหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ ชัดไหมคะเนี่ย มันแสงไฟนะ มันมืดๆอยู่ ก็จะได้กลีบดอกแบบนี้ ก็จะเอา เราก็จะติดกาว ติดกาวตรงตรงตรงนี้ นิดนึง จะเสียบ แบบนี้ นี่ ก็จะได้แบบนี้ สวยๆแบบนี้ สวยแล้วก็ ง่ายด้วยนะคะ ไม่หลายขั้นตอนดีนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ ไม่ต้องพันหลายขั้นตอน เป็นไงคะทำกันได้ไหมเอ่ย ไหนทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ ง่ายๆแต่ก็ออกมาดูแบบ ก็สวยดีนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ